สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 16 สัญญาณบ่งบอกว่าคุณยังไม่คิดจริงจังกับเธอนะคะจินจะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ อันนี้ก็คือชุดแรกเนี่ยข้อ 1 ถึงข้อ 8 ก่อนนะคะ เพราะทั้งหมดมี 16 ข้อนะคะเขาบอกว่าการได้เจอใครสักคนที่รู้สึกจริงจัง และรู้สึก อยากใช้ชีวิตที่เหลือร่วม ด้วยนั้นแน่นอนว่าไม่ได้หาเจอกันง่ายๆ และเวลาที่ผู้ชายอยากจริงจังกับความรัก แล้วพอได้ไปเดทกับผู้หญิงที่ชอบในครั้งแรก คุณก็คงหวังจะให้เธอเป็นคนที่ใช่ คนสุดท้ายที่จะอยู่กับคุณไปชั่วชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณกลับรู้สึกไปอีกแบบ โดยที่บางทีก็ไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนั้นคืออะไร ฉะนั้นวันนี้เราจึงนำ 16 สัญญาณที่บอกว่าคุณยังไม่พร้อมจริงจังกับความรักมาฝาก หากหนุ่มคนไหนมีอาการเหล่านี้แน่นอน แล้วครับว่าคุณยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ เขาบอกว่า ยังต้องการออกเดทกับคนอื่นอยู่ นะคะก็หมายถึงว่าถ้าคุณออกเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ก็ยังคิดอยากเรียนรู้นิสัยใจคอคนอื่นไปเรื่อยๆ เพราะ แค่อยากคุย อยากออกไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงกับเธอ เพื่อคลายความเบื่อหน่ายให้กับตัวเองเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณยังไม่พร้อมจะหยุดอยู่กับใครเป็นพิเศษในตอนนี้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าไม่ยอมเปิดเผยตัวตน เมื่อมีความรักครั้งใหม่ หลายคนก็มักจะยังไม่ยอม ก็ยังไม่เปิดเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริง หรือยังไม่กล้าเล่าเรื่องส่วนตัวมากนัก เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะไม่จริงจัง หรือรับนิสัยที่แท้จริงของตัวเองไม่ได้ แต่หากนานไปคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเผยให้เขาเห็นตัวตนของคุณสักที นั่นแสดงว่าคุณไม่พร้อมที่จะ จริงจังกับความรักครั้งนั้นแล้วแหละ นะคะ ต่อไปเขาบอกว่ายังรู้สึกดีกับคนรักเก่า หากคุณยังคงรัก หรือคิดถึงคนรักเก่าอยู่ และมักจะนึกถึงช่วงวันเวลาดีๆ ทั้งคู่ ที่ทั้งคู่เนี่ยมีให้กันในอดีตอยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงว่าคุณยังไม่พร้อมจะเริ่มจริงจังกับคนใหม่ และยังไม่อยากสร้างอนาคตร่วมกับใครในตอนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่พร้อมจะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสกับคนใหม่ วันนั้นภาพวันวานเก่าๆเหล่านั้นจะเลือนหายไปเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าไม่รู้จักพัฒนานิสัย ความผิดพลาดจากความรักในอดีตถือเป็นบทเรียนสอนใจให้ไม่ทำผิดพลาดแบบวันเก่าๆอีก แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมจะแก้ไขความผิดพลาดที่คุณมักจะ ทำจนไปนำไปสู่การเลิกลาบ่อยๆ ก็หมายความว่าคุณยังไม่พร้อมจะทำตัวดีเพื่อใครสักคน หรือเรียกง่ายๆว่ายังไม่อยากจริงจังกับใครนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่ารู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เกิดความรู้สึกเข้ากันไม่ได้ขึ้น ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าคุณเริ่มไม่จริงจังกับเธอ นะคะหากคุณลองได้ไปเดทกับผู้หญิงที่ถูกใจบ่อยๆ คุณจะเริ่มรู้นิสัยของเธอมากขึ้น จนอาจจะได้เจอจุดหนึ่ง ที่คิดว่าเข้ากับเธอไม่ได้แน่นอน แล้วคุณก็จะเริ่มตีตัวออกห่างเพื่อไม่ให้ความรู้สึกถลำลึกลงไปโดยอัตโนมัตินะคะ ต่อไปจิตใจว้าวุ่นตลอดเวลา ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะที่จะทำให้ยิ้มและหัวเราะได้ตลอดเวลา แต่หากวันใดคุณต้องว้าวุ่นใจ นะคะคิดแต่เรื่องความรักครั้งนี้ จนทำให้อมทุกข์ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า คุณไม่พร้อมจะจริงจังกับความรักครั้งนี้เลย ไม่มีใครที่ต้องมาทนทุกข์ใจตลอดเวลาที่ได้อยู่กับคนที่ ใช่หรอกนะ ต่อไปเขาบอกว่ารักเป็นอิสระที่สุด หากคุณไม่ชอบการ ต้องไม่ชอบ การต้องคอยบอกคอยรายงานทุกเรื่องราวในชีวิตประจำวันให้เธอได้รู้ หรือต้องคุยโทรศัพท์กันนานหลายชั่วโมงต่อวัน นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนรักอิสระ และความอิสระที่คุณ หวงแหนเนี่ยแหละ ที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับใครสักคนอย่างจริงจังนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่8นะคะ ชอบการออกเดทไปเรื่อยๆ ช่วงเวลาที่เริ่มรู้จัก ใครสักคนเนี่ยแหละ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่มีความสุขที่สุดแล้ว และถ้าหากคุณต้องการมีความสุขอยู่แค่ช่วงเวลานั้น และคิดว่าถ้าคบกันไปก็คงต้องเลิกกันสักวัน นั่นหมายความว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะหยุดกับใคร เพราะคุณต้องการใช้เวลาออกเดท หลายๆคนเพื่อหาคนที่ใช่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเจอเธอคนนั้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็จบไว้ข้อที่ 8 ก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ชุดที่2นะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ